เชือดทั้งเป็นโดยทะเลหมอก เรื่องนี้แม้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผู้เขียนได้ประสบพบเจอมาโดยตรง แต่ก็เป็นเรื่องที่มีผู้ที่ผู้เขียนเองนับถือกรุณาเล่าให้ฟัง เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องเวรและกรรม หากท่านได้อ่านหรือญาติพี่น้องที่อ่านแล้ว ก็ควรนำไปบอกเล่า เพื่อที่ว่าจะได้หยุดทำกรรมทันเสียที และเนื่องด้วยเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ทั้งชื่อของตัวละครและสถานที่ ผู้เขียนได้แต่งเอาใหม่เพื่อไม่ให้มีผลกระทบใดๆต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ พันตำรวจตรีธีรเดชสัจพร เป็นสารวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี อายุ 52 ปี ใกล้จะเกษียณแล้วอีกไม่กี่ปี มีลูกสาว2คน ชื่อก้อยกับอ้อย ซึ่งแต่ละคนเรียนจบมีงานการที่มั่นคงทำกันหมดแล้ว มีคนนับหน้าถือตามมากมาย เรียกได้ว่ามีฐานะไม่แพ้ใครเลย แต่ถึงจะมีทุกอย่าง ท่านสารวัตรก็ใช่จะมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็น เพราะท่านสารวัตรท่านนี้มักมีอาการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ ทั้งที่ชีวิตราชการของท่านก็ไม่ได้โลดโผนกินกลางดินนอนกลางทราย มิหนำซ้ำอาหารการกินก็เป็นอยู่ดีกินดี แต่ก็ป่วยกระเสาะกระแสะ ทำให้เดินเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ต้องกินยาเหมือนขนม ท่านมักบ่นอยู่เสมอว่า ไม่รู้เป็นอะไร ยิ่งกินดีอยู่ดียิ่งป่วยหรือไงก็ไม่รู้ ท่านจะบ่นเช่นนี้ทุกครั้งที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล โธ่ คุณก็คิดในทางที่ดีหน่อยสิคะ คุณนารีภรรยาของท่านเอ่ยปลอบใจ ยิ่งถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี มียิ่งแย่ไปกว่านี้หรือคะ เมื่อได้ยินภรรยาพูดเช่นนั้น ท่านก็ได้แต่ถอนใจ เหมือนมีเรื่องบางอย่างติดขัดอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้พูดออกมา ในที่สุดแล้ว พันตำรวจตรีธีรเดชก็ต้องขอเกษียณก่อนกำหนด เพราะร่างกายไม่สามารถทำงานต่อไปอีกได้ ท่านออกมาอยู่บ้านได้สักพัก ก็มีบรรดาเพื่อนฝูงเก่าๆ มาชวนท่านออกไปล่าสัตว์อยู่เสมอ แม้ว่าภรรยาของท่านจะไม่ชอบ แต่อดีตพันตำรวจตรีธีรเดชไม่สนใจ เพราะท่านชอบของท่านมาตั้งแต่หนุ่มๆ และถึงตอนนี้ท่านก็ยังมีนิสัยชอบทำร้ายสัตว์อยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ชอบขับรถชนหมา ชอบล่าสัตว์ตามป่าเขาอยู่เสมอ และหลายครั้งที่ท่านต้องทะเลาะกับภรรยาเพราะเรื่องนี้ ฉันขอร้องเถอะนะ คุณอย่าไปเลย มันหมดเวลาที่จะมาสร้างเวรสร้างกรรมแล้วนะ นารีเอ่ยเตือน แต่ธีรเดชไม่ฟัง เขาเอาแต่มองว่าภรรยาหัวเก่าล้าสมัย ไม่เอาหน้าคุณ นี่มันความสุขของผมนะ และอีกอย่างก็นานๆถึงจะไปที ไม่ได้ไปทุกวี่ทุกวันเสียหน่อย อย่ามาขัดหน้า ผมลาออกมาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็เบื่อพอแรงอยู่แล้ว อย่าให้ต้องเบื่อหนักเพราะว่าไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์บ้างไม่ได้เลย เขาบอกในขณะที่จัดเตรียมอาวุธปืนสำหรับล่าสัตว์ขึ้นมาตรวจดูความเรียบร้อย ไม่ได้อยากจะขัดหรอกค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็ป่วยกระเสาะกระแสะเป็นผลจากการทำร้ายสัตว์พวกนี้ไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้ยังจะไม่ฟังกันอีกหรอคะ นารีบอก แต่ธีรเดชนั้นเมื่อเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ใครอย่าได้มาขัดขวางเสียให้ยาก จ้างก็ไม่เชื่อ ในที่สุดเขาก็ออกล่าสัตว์กับบรรดาเพื่อนๆจนได้ แต่เวลานี้เขาเดินป่าได้ไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สัตว์ที่มุ่งเน้นล่าส่วนใหญ่ นั่นก็คือลิงบ้าง ค่างบ้างที่หาไม่ยากนัก ส่วนพวกเสือหรือหมีธีรเดชออกปากปฏิเสธเลยว่าไม่ไหว จะให้ผมเดินไปแกะรอยเจ้าพวกนี้เห็นทีจะไม่ไหวแน่ เขายืนยันและเพื่อนๆที่ไปด้วยกันยกให้เขาเป็นหัวโจกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ว่าไงว่าตามกัน ที่สุดแล้วการเข้าป่าล่าสัตว์ของเขายามนี้ก็คือการฆ่าลิงนั่นเอง ธีรเดชใช้ชีวิตหลังเกษียณเช่นนี้มาสักพัก โดยไม่เชื่อคำทัดทานของรารี และลูกสาวอีกสองคนเสียเลย และถึงแม้จะเจ็บป่วยบ่อยๆ และภรรยาก็แทบจะจัดอาหารที่เป็นมังสวิรัติให้เขากินอยู่ทุกวัน แต่เวลาที่ออกล่าสัตว์กับเพื่อน คือเวลาอิสระที่เขาอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจ และสิ่งที่เขาโปรดปรานมากที่สุด คือเนื้อวัวสะดุ้งไฟ คือการเอาเนื้อวัวสดๆมาย่างไฟ ย่างแบบไหนก็ได้ให้ดิบที่สุด คือกินแล้วให้มีรสหวานของเลือดวัว มีรมควันพอให้มีกลิ่นหอม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ธีรเดชกินได้ไม่เบื่อเลยสักนิด ทุกครั้งที่เข้าป่าเขาก็ต้องหามาทำกิน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะซื้อวัวมาแล้วล้มกันเป็นตัวๆ เพื่อที่จะได้พอเลี้ยงกันทุกปากทุกท้อง จนถึงนาทีนั้นเขายังคำนึงอยู่เสมอว่า เวรและกรรมเป็นเพียงเรื่องสมมติที่จะให้คนกลัวบาปจนไม่กล้าทำผิดเท่านั้น ไม่ได้นึกเลยว่าเวรและกรรมมีจริง และจะตามติดเพื่อสนองคืนในสิ่งเลวร้ายที่เคยทำไว้อย่างสาสมเช่นกัน หลังจากกลับจากล่าสัตว์คราวนี้ อาการป่วยของเขาดีขึ้นมาก เขาจึงคุยโอ้อวดกับภรรยา ไหนล่ะคุณนารีเวรกรรมที่คุณว่า ไม่เห็นมันจะมีจริงเลย นี่ผมเข้าไปในป่ามา ไปล่าสัตว์มาไม่เห็นอาการของผมจะทรุดอย่างที่คุณพูดเลย ยังแข็งแรงดี มิหนำซ้ำยังจะอาการดีกว่าตอนที่จะออกไปเข้าป่าเสียอีก เขาว่าแล้วทำท่าวิ่งเหยาะๆให้ภรรยาดู พอเถอะค่ะคุณเดี๋ยวล้มไปก็แย่กันพอดี นารีห้าม เกรงว่าจะต้องหามสามีเข้าโรงพยาบาลอีกรอบจากการล้มในบ้าน โธ่เอ้ย มีอารมณ์ขันบ้างก็ได้ จะเอาอะไรนักหนาชีวิต เขาบ่นพลางเดินไปที่ตู้รับจดหมายที่เด็กรับใช้จะเอาจดหมายของเขามาวางไว้ที่กล่องของเขาทุกวัน ตามปกติก็จะเป็นจดหมายของบัตรเครดิตธนาคารต่างๆ ห้างร้านต่างๆ แต่วันนี้มีซองจดหมายสีชมพูหวานแหววติดมาด้วย อ้าว นี่อะไรวะเนี่ย ธีรเดชแกะซองจดหมายด้วยมือสั่นๆ และต้องอุทานอย่างดีใจ คุณนารี ดูนี่สิ ยายแหวนลูกสาวสารวัตรกำพลจะแต่งงาน เขาเชิญเรามาเนี่ย เขาร้องบอกภรรยาเหรอคะ อะไรกันนะ ฉันยังรู้สึกว่าเพิ่งเห็นหนูแหวนวิ่งเล่นอยู่ไม่กี่วันก่อนนี่เอง นารีบอกก่อนมาหยิบการ์ดไปดูอีกครั้ง แหมโรแมนติกเชียว ไปจัดที่เชียงใหม่เสียด้วย อย่างนี้เห็นทีต้องขึ้นไปช่วยคุณติ๋มเตรียมงานเสียแล้ว คุณนารีเตรียมโทรไปจองตั๋วเครื่องบิน แต่ธีรเดชรีบบอก ไม่ต้องจองเผื่อผมนะคุณ ผมอยากขับรถไปเอง เขาว่า อะไรนะคะ ขับรถเองจะไหวเหรอคุณ เชียงใหม่เชียวนะ ภรรยาของเขาขัด แต่เขาเคยเชื่อเสียที่ไหน ในที่สุดก่อนวันแต่ง3 วัน ทั้งคุณนารีก้อยและอ้อยก็เดินทางไปเชียงใหม่ด้วยเครื่องบิน ส่วนตัวของธีรเดชเองยืนยันว่าจะขับรถตามไปทีหลัง และในการเดินทางครั้งนี้เองที่ทำให้อดีตนายตำรวจชราเชื่อมั่นจนหมดใจว่าเวรกรรมนั้นมีจริงๆ ในวันที่ต้องขับรถไปงานแต่งของลูกสาวเพื่อนของเขานั้น เมื่อขับมาจนถึงแถวแถวแม่ฮ่องสอน ระหว่างทางธีรเดชก็ประสบอุบัติเหตุ รถยนต์ที่เขาขับเสียหลักพุ่งชนเข้ากับรถขนถังแก๊สเข้าอย่างจัง รถพลิกคว่ำหลายตลบตกถนน รถแก๊สก็พลิกคว่ำถังแก๊สตกเกลื่อนกระจายเต็มถนน ส่วนรถของธีรเดชตกถนนอีกฝั่งหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ เพราะมีวัวฝูงใหญ่ที่ชาวบ้านต้อนมากินหญ้าที่ถนน วิ่งตัดหน้ารถเหมือนตื่นอะไรสักอย่างทำให้ธีรเดชหักหลบ จนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว คนขับรถแก๊สไม่เป็นอะไร และเผ่นหนีไปตามระเบียบ แต่ธีรเดชยังติดอยู่ในรถ พยายามจะออกจากรถ แต่ตอนนั้นเองแก๊สถังหนึ่งก็ระเบิดขึ้น เป็นผลให้ไฟลามมาถึงตัวรถของสารวัตรทำให้โดนระเบิดอย่างจัง ร่างของสารวัตรเละแหลกเหลว ขาทั้งสองข้างขาด แขนขาด ข้างหนึ่ง เนื้อตัวไหม้เกรียมแต่ก็ยังไม่ตาย เขารอดตายราวปาฏิหาริย์ร่างของธีรเดชถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างทันท่วงที ทีมแพทย์ก็ยื้อชีวิตไว้อย่างสุดความสามารถ เมียและลูกต่างภาวนาให้เขาฟื้นคืนกลับมา หลายวันต่อมาธีรเดชก็ฟื้นขึ้นมา พร้อมด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส อาการของเขาย่ำแย่ลงทุกที ผิวหนังทุกส่วนของเขาถูกไฟลวกไหม้ เจ็บจนไม่อาจจะบรรยาย ยิ่งเวลาที่เขาขยับตัว เนื้อที่ไร้หนังและมีแต่บาดแผล ก็จะเสียดสีถูกับเนื้อและผ้าปูที่นอนที่ใช้ผ้ายางปูเอาไว้ จนเขาต้องร้องอย่างโหยหวนทรมาน คุณอดทนไว้นะคะ นารีใส่ชุดป้องกันเชื้อเข้ามาหาเขา ธีรเดชเปล่งเสียงแหบโหยออกมาอย่างน่าสะเทือนใจ อยากตาย ทรมานเหลือเกิน อยากตายให้พ้นๆไปเสียที เขาบอกทำเอาภรรยาและลูกสาวน้ำตาไหล ทั้งๆที่ครอบครัวอยากให้เขารอดชีวิต แต่เจ้าของชีวิตกลับเรียกหาความตายเพราะทรมานมากเกินไป แต่จนแล้วจนรอดธีรเดชก็ยังนอนทรมานอยู่ในห้องไอซียูเกือบ1 เดือน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาขอให้เจ้าหน้าที่พยาบาลเชิญลูกสาวของเขา ภรรยาของเขา และเพื่อนอีก2-3 คนที่สนิทกันมาหา เพื่อมีเรื่องบางอย่างที่จะบอกเมื่อทุกคนไปถึง ต่างก็เข้ามาหาเขาอย่างเป็นห่วง คุณ ผมขอโทษที่ไม่เชื่อคุณ ผมจึงต้องมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าเวรกรรมมีจริง เขาเอ่ยด้วยเสียงแหบจนแทบไม่ได้ยิน แต่นารีที่อยู่ใกล้ที่สุดเล่าให้ทุกคนฟัง คุณ นารีเอ่ย แล้วน้ำตาไหลอย่างสะเทือนใจ ในวันนั้นธีรเดชเล่าความฝันของตนเอง ตอนที่ตัวเองสลบอยู่ให้ลูกและเมียและให้ทุกคนฟัง ความฝันของเขานั้นเตือนให้เขานึกถึงเรื่องจริงที่เขาเคยทำมา เรื่องที่เกิดจริง แต่เขานั้นลืมเลือนไปแล้ว สมัยหนุ่มๆ ตอนที่เป็นตำรวจใหม่ๆ เขาโดนย้ายไปอยู่ชายแดนค่อนข้างลำบากและไม่มีกินเท่าไหร่ ตอนนั้นเขายังหนุ่มยังห้าว และเขาอยากกินเนื้อวัวมาก ชาวบ้านรู้เข้าก็ให้วัวมาหนึ่งตัว ตั้งใจจะให้ล้มกิน แต่เขาบวกลบคูณหารแล้วว่า หากฆ่าวัวตัวนี้เสียเลย ก็คงกินได้ไม่เท่าไหร่ เขาพยายามคิดว่าทำอย่างไรจึงจะเก็บวัวสดๆ ไว้กินให้นานที่สุด แล้วเขาก็คิดออกว่าเขาจะเก็บเนื้อวัวให้สดนานได้อย่างไร และเขาก็ตัดสินใจเฉือนเนื้อวัวกินทั้งๆที่มันยังไม่ตาย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ทุกครั้งที่เขาอยากกินเนื้อวัวมากๆ เขาก็จะไปเฉือนเนื้อออกมาจากตัวของมัน วัวตัวนั้นร้องโหยหวนเจ็บแผลทรมานอยู่เป็นเดือนกว่าที่จะทนบาดแผลไม่ไหว และตายลงอย่างทรมาน ธีรเดชน้ำตาไหลเมื่อนึกถึงสิ่งที่ตนเองเคยทำและรู้สึกผิดกับเรื่องที่ตนเองทำในอดีตเหลือเกิน แต่เมื่อมาถึงตรงนี้ เขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ ลูกและเมียต่างร้องไห้ไปกับเขา เมื่อเขาเล่าจบแล้วก็ยกมือขออโหสิกรรมต่อวัวตัวนั้น และขอให้อย่าทรมานต่อไปเลย กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำต่อวัวตัวนั้น ขอให้อโหสิกรรมให้กันเถิด อย่าให้ต้องทรมานอีกเลย เขายกมือพนมตั้งใจมั่น และเหมือนว่าวัวตัวนั้นจะได้ยิน เพราะหลังจากนั้นเพียง1 ชั่วโมงเขาก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวของกรรมที่ช่างมีวิธีแยบยลที่จะสนองคืนวิธีที่จะสั่งสอนมนุษย์ดื้อที่ยังไม่เชื่อถือเรื่องกรรม และยังคงทำกรรมชั่วอย่างไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด แล้วจะมารู้สึกสำนึกก็สายเกินไปเสียแล้ว